บางทีเนี่ยนะเปิดกระเป๋าตังค์ออกมามันก็แทบจะสิ้นหัวจิตหัวใจแต่พี่คนนี้พอเปิดออกมาเขาก็มีวิธีในการแก้ไขไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่กับการชุบชีวิตกระเป๋าตังค์
รอทำได้เหรอ
ได้ด้วยเหรอ
เอ้าไม่เชื่อไปดูครับ
ค่ะ
Pasensya na kung papatulugin.
เดี๋ยวผมลองดูนะ
เอาคุณลอง 1
ปั๊มหัวใจ
2 3 4 5 6ยัง
เดี๋ยวมีเป่าปากด้วย
ทำอะไร
เอาทุกวิถีทางเลยเหรอ
ก็เป่าไง มันจะได้หายใจเอาอีกทีนึง 1 2 3 4 5 เอา
1 2 3 4 5
เดี๋ยวนะขอดูซิฟื้นคืนชีพหรือยังกระเป๋าคุณอะ
เฮ้ยขอเปิดดูด้วย
จากนั้น 20 เมื่อกี้
เดี๋ยวกระเป๋าไม่ฟื้นคืนชีพอะ
แต่
เค็มมากเลย
ของคุณเองนะ
มือคุณเนี่ยแหละล้วนๆเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างอะ
อ้าวฟื้นไหม
ฟื้นไหม
โอ้โห
เงินมันฟูขึ้นไหม
แฟบกว่าเดิมอีก
เอางี้ฉันมีเครื่องช็อตไฟฟ้า
เดี๋ยว พอช็อตเดี๋ยวหัวตั้งกันพอดี โอ้
โอ
ต้องใช้เครื่อง
เนี่ย
้ย
กระตุ้นแล้ว
เอาดูพี่เขามันคือมันกระตุ้นไม่ขึ้นจริงๆอย่างว่าแหละมันเป็นคลิปขำๆแหมจะไปกระตุ้นกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์
เศร้าใจเลยอ่ะ
คือ
แล้วเงินมันจะงอกเงยเหรอ
เอาจริงๆคลิปมันขำแต่เงินในกระเป๋าไม่ขำเลยอ่ะนี่เงินเดือนหรือเงินทอนเอาจริงๆ
เนี่ย
อย่างที่เขาพูดเอาไว้นะใ
ค่ะ
ค่ะ
กล้สิ้นเดือนก็เหมือนจะสิ้นใจ
ใช่
โอ้ย
กระเป๋าของเราไซส์มันก็เลยใกล้จะสิ้นชีพ
ถูก คือหายใจรวยรินมากเลยตอนนี้ไม่ใช่กระเป๋านะดิฉันเนี่ยค่ะ โอ้โห
เอา ผมเชื่อว่าหลายๆคนเขาก็รอกันอยู่เพราะฉะนั้นเราก็อวยพรคุณผู้ชมหน่อยละกันสำหรับเงินเดือนในช่วงปีใหม่ก็ขอ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เงินเดือนนั้นเข้าอย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้มี
ค่ะ ขอให้ได้โบนัส
นั่นแหละกำลังจะบอกให้มีโบนัสกันไปด้วย
เยอะๆเลย ค่ะกระเป๋าจะได้ตุงไม่แฟบไม่แบนสักทีนะ
เอาแต่ว่าบางคนเงินเดือนเขาจะออกพรุ่งนี้แล้วอาจจะแค่ชุบ
ใช่ครับ
25
ชีวิตวันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ก็อูฟูอาฟา
อ๋อ
โอ้
<laughs> เอาก็แสดงความยินดีด้วยบอกไว้เลยนะเงินน่ะมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอคิดจะซื้ออะไรก็ต้องใช้เงินนั่นแหละครับคุณผู้ชมค่รับ
ใช
ของสำคัญในชีวิตคือต้องใช้เงินนะ
แต่ว่า ถูกต้องแต่ว่าเงินน่ะซื้อสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่ได้ความสุขไง
ถูกต้อง
ที่เรามอบให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้เงินซื้อไม่ได้แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้เราแจกอะไรก็บอกกันด้วยนะจ๊ะ
ได้เลย